สวัสดีครับกิติครับ ช่อง ThaiTime Channel นะครับ วันนี้ ขอแนะนำแบบบ้านอีกหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านน็อคดาวน์ของพี่นีครับ อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ทำเสร็จแล้วครับ ที่วันก่อน แฟนแฟนแฟนคลับของกิติที่ดูในช่อง ThaiTime Channel ก็ตอนนั้นผมลงไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเข้าไปดู ครบ หนึ่งหมื่น ตอนนี้ทำได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกนิดเดียวก็จบ แต่ว่าครบกำหนดส่งพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็กำลังเร่งอยู่เพื่อส่งพรุ่งนี้ให้ทันครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ใช้สอยเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นพื้นที่นะฮะ ดู ตัวบ้านก่อนครับ นี่คือตัวบ้านนะครับ กว้างสามเมตร นะนี่คือกว้างสามเมตรนะฮะ ตัวบ้านนะครับ ยาวไปข้างหลัง เจ็ดเมตรครับ เจ็ดเมตร เสา ความสูงก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซน นะเจ็ดสิบเซน อ่า นี่คือให้ดูด้านล่างเลยครับ อ่าให้ดูด้านล่างเลย โอเคนะครับ อันนี้ รอด อันนี้คาน คานนี่ก็เรียกว่าเส อันนี้ก็เรียกเสนะฮะ ตัวบ้านกว้างสามเมตร ยาวเจ็ดเมตร นะครับ เนี่ยมาให้ดูรอบตัวบ้านก่อนครับ สวยงามมากเลยครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ววันนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออย่างอีกนิดเดียวฮะ คือจบ พรุ่งนี้ส่งครับ จะส่งเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้คือระเบียง ระเบียงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ถือว่าด้านข้างนะ ด้านข้าง เวลาเขาจัดส่งเนี่ย คือส่งสามชิ้นเลยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นเป็นสามชิ้นก็ต้องใช้รถสามคัน อันนี้ บริเวณรอบบ้านรอบตัวบ้านนะครับ ตอนนี้ช่างก็เร่งอีกนิดเดียวก็คือจบพรุ่งนี้ก็ส่งแล้วครับ นี่คือบริเวณโดยรอบของตัวบ้านนะครับ บ้านนี้สั่งทำพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเขาสั่งตามต่อเติมก็คือโรงรถนะเขาสั่งต่อเติมโรงรถตรงนี้ครับ อ่า เวลาเขาจัดส่งก็ก็คือ เขาไปเทฐานไว้แล้ว นะไปเทฐานคือเจ้าของอยู่ที่ว่าคนสั่งทำบ้านเนี่ย จะให้เราไปทางพี่นีเนี่ยไปเทฐานให้หรือว่าเขาจะเปลี่ยนให้อันนี้สองอย่างอันนี้เลือกเองครับแต่ว่ารู้ว่าหลังนี้รู้สึกว่าทางทาง พี่นีเนี่ยคือเขาไปเตรียมฐานไว้ให้ ฐานเนี่ยก็คิดประมาณที่ไปตกลงกันนะครับประมาณห้าหมื่น ส่วนโรงรถที่เห็นนะครับที่โรงรถเวลาเอาบ้านลง ก็เทฐานก็คือพื้นปูนอ่ะอันนี้คือโรงรถอันนี้ เจ้าของบ้านเนี่ยสั่งทำนอกนะฮะ อ่าแล้วแต่ออเดอร์สั่งนะฮะคือสั่งตามนอกนี่คือโรงรถ อ่าตรงนี้คือช่วงจอดรถอ่า รู้สึกว่าตรงนี้ต่อเติมออกไปก็ต่อเติมไปอีกสามหมื่นครับ ส่วนตัวบ้านเนี่ย ทั้งหมดนะ ห้าแสนห้า บวกโรงรถอีกสามหมื่นเป็นห้าแสนแปดแล้วก็ไปเทฐานไว้ อ่าห้าหมื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายใน อ่าภายในบ้านนะครับ บันไดครับบันไดก็ขึ้นไป นี่คือบันไดนะครับสามขั้นบันได นะครับ อ่า ระเบียงบ้านสามเมตรห้าคูณสามเมตรห้าครับ มีพนักพิง อ่าสองข้างนะสองด้านนะ สามเมตรห้าคูณสามเมตรห้าครับ อันนี้เสานี่คือเก็บเรียบร้อยเลยครับ อ่าสวยงามมากเลยครับเสา นี่คือที่ระเบียงนะครับให้ดู นี่คือตรงระเบียงนะครับสวยงามมากเลยครับ อ่าประตูครับประตูประตูบาน อ่า เดี๋ยวลองดูนะประตู ปิดเปิด เปิดได้สองด้านครับประตูเนี่ยเปิดได้สองด้าน อันนี้คือสามเมตรห้าคูณสามเมตรครับ นี่จะเป็นห้อง ห้อง ห้องรับแขกหรือจะเรียกห้องโถงก็ได้นะห้องรับแขก ห้องรับแขกอ่ามีฝ้าตีฝ้า ประมาณหนึ่งหลุมครับหนึ่งหลุม สวยงามครับ โครงสร้างก็เป็นไม้เต็งไม้แดงไม้ตะเคียนรวมๆครับหลากหลาย นี่คือห้องรับแขกนะครับ สามเมตรหน้าคูณสามเมตรนะ ช่างบอกอย่างนั้นครับสามเมตรหน้าคูณสามเมตรนี่ประตูนะฮะ อ่าประตูปิดเปิด ช่างแบบประตูแบบนี้ก็เรียกประตูอะไรฮะ
บ้านเปิดครับ
เปิดนะปิดเปิดเนาะ
ครับบ้านเปิดธรรมดา
มาโอเคครับเป็นประตูบานเปิดธรรมดา อ่าเข้าไปในห้องนอนก็สามเมตรหน้าคูณสามเมตรครับนี่คือห้องนอนครับ ฝ้าเพดานก็ตีฝ้าหนึ่งหลุมแบบนี้ครับ ทำไฟให้เสร็จสับเรียบร้อยเลยครับ คือพร้อมใช้งานเลย อ่านี่เราออกไปข้างนอก ครับนี่ก็คืออีกห้องหนึ่งครับ เป็นประตูเปิดไปข้างนี่คือห้องครัวนะครับกับห้องน้ำ อ่าห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่คือก็ไปเก็บรายละเอียดที่ อ่าที่เจ้าของบ้านนะครับ ก็ไปทำที่นู่นนะ ห้องน้ำเราเดินไปก็มีห้องครัวครับนี่คือห้องครัวครับ ตอนนี้กำลังเก็บงานใหญ่เลยเพื่อส่งงานพรุ่งนี้นะครับเพื่อให้ทันพรุ่งนี้ครับถือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่คือห้องครัวพร้อมห้องน้ำครับ เป็นไงครับบ้านทรงจั่วหรือว่าทรงมะลิซ้อนทางภาคเหนือก็จะเรียกอย่างนั้นนะครับ อ่าราคาตัวบ้านหลังนี้ห้าแสนห้าครับแต่ว่าเจ้าของที่ก็มาเห็นแล้วก็อยากได้โรงรถก็สั่งต่อเติมไปอีกคือโรงรถก็เป็น อ่า เป็นสามหมื่นเป็นห้าแสนแปดแต่ว่าฐานปกติก็จะเตรียมไว้เวลาเราเจ้าของโครงการเอาไปลงให้เขาจะเตรียมฐานไว้ให้นั่นคือแล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าตอนนี้ทางลูกค้าที่สั่งบ้านหลังนี้เขาให้เราทางพี่นีเนี่ยไปทำให้ก็ก็ตกลงที่ห้าหมื่น อ่าจริงๆแล้ว เบ็ดเสร็จลงไปให้ลูกค้าเสร็จก็หกแสนสาม โอเคนะครับ ถูกใจบ้านหลังนี้ก็ลองติดต่อกลับมาหาพี่นีได้ราคาจะขึ้นจะสูงแล้วแต่ลูกค้าสั่งตามออเดอร์นะครับ ส่วนผมก็ ขอบคุณมากครับที่ลูกค้าแล้วก็แฟนคลับของกิตติช่อง ThaiTime Channel เข้ามาดูแล้วกด Subscribe ถ้าจะให้ดีสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเขาจะได้มีคลิปใหม่ๆเข้าชมครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ